สวัสดีค่ะ แอดมาลงฮานอยวันที่ ยี่สิบเอ็ด ให้นะคะฮานอยรวมนะคะฮานอยสามนอย ก่อนอื่นโปรด ใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปเป็นเพียงสื่อเท่านั้นแค่การคิดคำนวณ ช่วยกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube เก้าเก้า เอฟ พี พารวยด้วยนะคะ มาดูกันเลยนะคะ ก่อนที่แอดจะพูดถึง แนวทางวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ผลที่ออกของฮานอยที่แอดให้ไปนะคะ ในวันที่ ยี่สิบ นะคะ แอดให้ไปฟันรูดสามใช่ไหมคะ ก็เข้าฮานอย วี ไอ พี นะคะ สาม แปด ข้างล่าง สอง สอง สาม นะคะ แอดให้ สาม สอง ไปนะคะ แต่เข้ากับเป็นตัวกลับ สาม สอง สอง สาม นะคะ แต่ก็เข้าตัวฟันรูดที่สามนะคะ ถ้ารูดก็ได้นะคะ แต่ก็อย่างว่านะคะ เราไม่รู้ว่าจะออกฮานอยอะไรเนาะ มาดูกันเลยค่ะ แนวทางวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ฮานอยวันที่ ยี่สิบเอ็ด ที่แอดให้นะคะ แอดให้สาม ในตารางให้สาม ให้สี่ ให้สาม ให้เก้า ให้หก เก้า หนึ่ง ห้า นะคะ วิ่งที่เก้านะคะ วิ่งรูดที่เก้านะคะ คู่แรกที่แอดให้นะคะ จับให้สาม เก้า สาม หนึ่ง สาม ห้า เก้า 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 หนึ่ง เก้า ห้า หก เก้า หก หนึ่ง หก ห้า นะคะ ถ้าชอบคือตามไม่ชอบคือผ่านนะคะ แค่การคิดคำนวณเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ถ้าชอบคือตามไม่ชอบคือผ่านนะคะ ไม่มีใครบังคับเราได้นะคะ แค่การคิดคำนวณเท่านั้นนะคะ แค่แนวทาง แค่ความบันเทิงนะคะ ถ้าชอบคือตามไม่ชอบคือผ่านค่ะ มีเข้ามีหลุดนะคะ มันเป็นได้แค่การคิดคำนวณนะคะ แอดฟันรูดให้ที่เก้านะคะ สามน้อย ถ้าชอบคือวิ่งรูดไม่ชอบคือผ่านนะคะ คือตัววงที่ติดเก้าที่แอดให้ไปนะคะ เก้า หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง เก้า ห้า เก้า เก้า หก เก้า สาม เก้า นะคะ ที่แอดคิดว่าน่าจะมานะคะในฮานอย วันที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ถ้าชอบคือตามไม่ชอบผ่านนะคะ แอดขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ แอดขอฝากช่อง YouTube เก้าเก้า เอฟ พี พารวยด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดติดตาม ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ